beautiful so um, this, uh, this fabulous and the ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะดิฉันอารยาปัญานุวัฒนนะคะขอกราบสวัสดีมือสมัครเล่นจากทั่วโลกซึ่งมีสัญชาติไทยและสัญชาติอเมริกันนะคะช่างภาพหลายๆท่านเป็นที่รู้ชีวิตความเป็นอยู่สังคมวัฒนธรรมของชาว

ด uh, uh, ้ฉันจะให้สัญญาณนะคะเพื่อที่ว่าคลองโซ่ซึ่งเป็นสัญญาณ ีระหว่างไทยและสหรัฐก็ยาวนานตลอดไปนะคะไม่มีที่สิ้นสุดค่ะเช่นเดียวกับ Thank you very much for all of our special guests and on this occasion, Consul General, we have. thank <laughs> you